ครับผมก็สวัสดียามค่ำคืนอีกเช่นเคยนะครับ 3 ทุ่มเวลาเดิมนะครับ ก็ใช้กล้องจับภาพไปที่ ไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ หลายๆคนสงสัยนะครับว่า ชื่ออะไรกันแน่ ระหว่าง ไม้แย่ๆกับไผ่มังกรทองนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปเปรียบเทียบ หรือว่าให้ชมลักษณะไปโดยละเอียด แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นบรรยากาศกลางวัน วันนี้ก็ นำมาชมใบชัดๆสวยๆในค่ำคืนนะครับ เน้นให้ชมความชัดเจนตรงนี้นะครับผม ก็มีพื้นใบสีขาวนะครับ แล้วก็พื้นใบที่เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็เป็นจุดๆอยู่ทั่วใบนะครับ ทั่วแผ่นใบเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อถกเถียงกันมาค่อนข้าง เยอะแล้วก็ยาวนานสำหรับ ไม้มงคล2ชนิดนี้นะครับว่า ไม้แย่ๆหรือไผ่มังกรทองนั้นอันเดียวกันหรือไม่นะครับ ขอบอกเลยว่า ไม่ใช่นะครับ แตกต่างกัน ไม่กี่จุดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมความแตกต่าง ก็จับภาพมาที่ไผ่มังกรทองนะครับ ลักษณะใบก็ คล้ายกัน แล้วก็มีความสวยงาม โดดเด่นเช่นกัน แล้วก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับ เชื่อกันว่าเป็น สิ่งที่จะคอย ส่งเสริมให้ ลูกหลานนั้นขยันหมั่นเพียรรักการทำงานนะครับ แล้วก็ช่วยปรับ ฮวงจุ้ยให้กับบ้านนะครับสำหรับไผ่มังกรทองนะครับผม ก็มีความด่างสวยงามครับ มีทั้งด่างขาวแล้วก็ ด่างเขียวหรือว่าด่างสีเหลืองทองตรงนี้สวยงามมาก หรือชื่อหนึ่งก็จะใช้คำว่าไผ่ญี่ปุ่นนะครับผม สวยงามนะครับ แล้วก็วิธีการขยายพันธุ์ของเขาก็ง่ายดายนะครับ ดูแลง่ายนะครับ ดินร่วน ดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูง ระบายน้ำดีนะครับ อยู่ได้นะครับผม แล้วก็อยู่ในร่มลำไรจะเหมาะมากนะครับผม หรือแสงแดดครึ่งวัน ขยายพันธุ์โดยการแยกกอนะครับผม หรืออาจจะมีปักชำนะฮะแต่ผมก็ไม่เคยปักชำนะอาศัยการแยกกอครับ โอกาสรอดค่อนข้างสูงสำหรับมือใหม่นะครับผมเองก็เป็นมือใหม่ครับก็ใช้วิธีที่ ปลอดภัยที่สุด แล้วก็เป็นช่วงฤดูที่เหมาะกับการ ขยายพันธุ์ต้นไม้ต่างๆโดยเฉพาะไม้กระถางก็เป็นฤดูฝนนะครับความชื้น ก็จะทำในช่วงเย็นนะครับบรรยากาศจะได้ นี่ก็เป็นลักษณะของไผ่มังกรทองหรือว่าไผ่ญี่ปุ่นนะครับ อีกหนึ่งไม้มงคลที่น่าสนใจน่าสะสมนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับอีกชุดหนึ่งเลยครับไม้ของเทวดา ไม้แห่งวาจาสิทธิ์นะครับให้ชมความสวยงามของเขาเนี่ย นี่สวยงาม ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันพระ เป็นวันมงคลนะครับ แล้วก็เป็นวันหวยออก ใครที่ชอบเสี่ยงโชค กับไม้มงคลชนิดนี้ก็ ต้องพลาดแล้วครับเพราะว่า หวยออกไปแล้วนะครับผมเองก็ไม่ได้เล่นหวยนะครับผม แต่ชอบ ที่จะ สะสมในเรื่องของไม้มงคลหายากนะครับ เนี่ยให้ชมนะ นักเสี่ยงโชคก็จะมาดู ตัวเลขบนใบของเขาเนี่ยครับไม้วาจาสิทธิ์ไม้ของเทวดา ไม้ที่มีเทวดาปกปักรักษาอยู่ นี่ครับให้ชมนะครับก็จะมีลักษณะ ลำต้นตั้งขึ้นมาเลยฮะข้อแตกต่างที่ชัดเจนจุดนี้เลยนะครับผม นี่ครับจะมีลำต้นตั้งเหมือนกับต้นไผ่นะครับ ใบก็คล้ายกับใบไผ่ แต่ว่าเป็นจุดด่างๆเขียวๆบนใบของเขาสวยงามนะเนี่ยครับ นี่ครับ ก็ว่ากันว่าดอกของเขานั้นมี ลักษณะเป็นกลีบเป็นช่อสีครีม ส่งกลิ่นหอมนะครับผมก็มารอลุ้นเหมือนกันว่า จะได้ชมดอกเขาในช่วงไหนนะครับอันนี้ก็เป็นไม้มงคลที่ได้รับการ อนุเคราะห์มาจากน้าหน่อยจากบ้านไร่วังพยอมนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ตอนนี้ให้ชมความสวยงามของเขานะครับผม สำหรับช่องของน้าหน่อยนะครับบ้านไร่วังพยอมท่านก็ ดูแลเกี่ยวกับไม้กระถางนะครับสนใจก็ทักเข้าไปที่ท่านได้นะครับ ช่องบ้านไร่วังพยอมนะครับมีไม้มงคลมี ไม้แปลกๆสวยๆเยอะแยะมากมายนะครับท่าน แล้วประกอบกับประสบการณ์ของท่านที่ค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายในเรื่องของการปลูกดูแลพืชผักต่างๆไม้มงคลเนี่ย น่าสนใจมากครับก็ฝาก ติดตามช่องท่านด้วยนะครับสำหรับ น้าหน่อยแห่งบ้านไร่วังพยอมนะครับผม เจ้าของผู้ใจดีที่ได้ส่งมอบพันไม้มงคลพันไม้ของ วาจาสิทธิ์นะครับ ขยายพันธุ์โดยวิธีการแยกกอนะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ในจุดนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจุด โดนแสงแดดครึ่งวันนะครับ แล้วก็ผมก็อาศัย ร่มจาก หมากนวลตัวนี้นะครับ ช่วย ป้องกันแสงแดดไม่ให้โดน มากเกินไปนะครับ ก็ ใช้หลักการพึ่งพิงนะครับ มีใบที่ใหญ่ก็ช่วยเป็นร่มเงาให้กับต้นเล็กนะครับ ครับผมนี่ครับไม้แย่ๆไม้ที่นักเสี่ยงโชคตามหา ไขข้อสงสัยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ สวยงามนะฮะ ไม้แหย่แย้ หรือ ไม้เทวบุตร ไม้เทวบุตรไม้ของเทวดานะครับ ก็ว่ากันว่า ถ้าอายุได้สัก10 ปีนะครับลำต้นของเขาเนี่ยก็จะโตประมาณ1เซนติเมตรนะครับหรือ 1.5 เซนติเมตรก็จะนำไปปลุกเสกนะครับ นำไปปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์นะครับ เพื่อใช้ทำเป็นตะกรุด เป็นวัตถุมงคลนะครับชื่นชอบกันใน เขตพื้นที่ ปราจีนบุรี สระแก้วนะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน วัตถุมงคลที่ นิยมบูชากันนะครับ ก็ได้จาก ต้นไม้มงคลชนิดนี้เลยนะครับสำหรับ ไม้เทวบุตรหรือไม้แหย่แย้นะครับ ก็มีพุทธคุณที่ น่าฉงนนะครับเมื่อนำ กิ่งหรือต้นของเขาเนี่ยแหย่ลงไปในรู ของแย้ หรือ สัตว์เลื้อยคลานนะครับ ก็จะคลานตามขึ้นมาอย่าง เชื่องเลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ แปลกประหลาดเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นตำนานเล่าขานกันมานะครับลักษณะใบก็ คล้ายกับ ลายที่อยู่บนตัวแย้นั่นเองนะครับชื่อไม้แหย่แย้นะครับผม นี่ครับ ที่มาของชื่อเขานะครับ ลายใบก็คล้ายกับลำตัว หรือว่าลายที่อยู่บนลำตัวของตัวแย้นั่นเองนะครับ ครับผมต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจในการติดตามรับชมในทุกๆคลิปนะครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ